สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัด used car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูกับคันนี้เลย Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบแปด เป็นตัวท็อปเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ ได้มาเป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้กำลังจะเตรียมวางจำหน่ายแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังขัดสีฉวีวรรณอยู่นะคะ ตัวนี้นะลูกค้าสเปคสวยมากนะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วย ล้อแม็ก two-tone แม็กเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ได้ยางมิชลินนะคะ ตัวนี้เป็นยางติดตัวรถมาเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ ยางติดตัวรถมาเลย นี่นะคะ ตัวนี้นะลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กขอบ สิบหก ปัดหน้าเงานะคะ two-tone ปัดหน้าเงาสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะแพลวอ่า นี่นะคะ ตัวท็อปเลย ห้าหมื่นสี่ อืม เลขไมล์ห้าหมื่นสี่เท่านั้นลูกค้า เลขไมล์ห้าหมื่นสี่เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สิบแปด สวยเดิมโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ตัวนี้กำลังจะเตรียมวางจำหน่ายแล้วนะคะ เตรียมวางจำหน่ายแล้ว สวยๆเลยคันนี้ เลขไมล์ห้าหมื่นสี่ลูกค้า สภาพนี้หายากแล้วนะคะ และที่สำคัญรถของเรานะคะ การันตีเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้ ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด หายากแล้วนะคะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะ ไม่มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ เลิกผลิตแล้วสำหรับ Honda Jazz นะคะ ตัวนี้จอระบบสัมผัสนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า ตัวนี้เป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ อ่า นี่ปุ่มสตาร์ทนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ช่องวางแก้วนะ เกียร์ออโต้ สวยๆเลยพร้อมใช้นะคะ สภาพสวยเดิมเลย นี่นะคะ ตามหัวน็อตต่างๆ นี่สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ อันนี้มาแอบลักเขาถ่ายนะคะ ตอนที่เขายังชงรถอยู่นะคะ แอบแอบเขาถ่ายนะคะ นะ ให้ดูสภาพแบบดิบๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะ ตัวนี้ต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก่อนจะถึงมือลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ภาษีพรบเดี๋ยวติดให้ต่อให้นะคะ ภายในสามเดือนถ้าจะหมดเดี๋ยวต่อให้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วง คันนี้ อ่า สปาให้เรียบร้อยก่อนมารับรถเดี๋ยวจัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจัดให้อีกรอบหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาท กรณีที่ลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถนะคะ ในคือหมายถึงฟรีดาวน์นะ ตัวนี้ลูกค้า อืม สวยเลยนะ อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ